ทุกคนที่เล่นเกมจะรู้จักสิ่งนี้ดีเลยนะครับ มันเป็นระบบที่ทุกเกมจะมีหมด และมันก็เป็นระบบเล็กๆที่สำคัญมากนะฮะ ระบบนั้นก็คือ FPS Counter หรือตัวบอก frame rate นั่นเองครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนเขียนสคริปต์ทำตัวบอก frame rate ใน Roblox กันครับ ซึ่งตัวบอก frame rate ตัวนี้สามารถปรับแต่งให้สวยงามได้ และมันก็ทำง่ายมากๆนะครับผม และผมก็จะสอนแบบละเอียดนะฮะตามสไตล์ผมเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยทำระบบนี้ติดไว้ใน map ของคุณเลยนะฮะ เพื่อที่คนที่มาเล่น map ของคุณเนี่ยจะได้เห็นว่า map ของคุณใส่ใจผู้เล่นมากขนาดไหนครับผม และมันทำง่ายนะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะฮะอยากให้ทุกคนมีติด map ไว้จริงๆ แต่ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกคนตั้งใจดูโฆษณาสักนิดนะฮะก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดสั้นๆนี้ให้ดีนะฮะเพราะว่ามันจะมีคุณค่ากับทุกๆคนมากๆเลย และผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการเรียนเกี่ยวกับการพัฒนา map Roblox โดยเน้นที่การเขียนสคริปต์เป็นหลัก แต่เบื่อที่จะมานั่งเรียนจากคลิปใน YouTube ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีแต่คลิปที่สอนไม่ค่อยดี แล้วก็แจกแต่ฟรีสคริปต์ฟรีโมเดล อันนี้สำหรับคนที่พร้อมจะลงทุนกับความรู้นะฮะ ผมแนะนำ Scripter School ครับ Scripter School เนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่สอนให้ผู้เรียนสามารถสร้าง map Roblox ได้ด้วยตัวเองได้ โดยเน้นที่การเขียนสคริปต์เป็นหลักนะฮะ ตามชื่อ Scripter School เลย สิ่งที่คุณจะได้เมื่อเข้า Scripter School ไปแล้วก็มีดังนี้นะครับหนึ่งก็คือได้เรียน Scripting Course ซึ่งเป็นคอร์สที่ผมสอนด้วยตัวผมเอง ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้ทักษะการเขียนสคริปต์ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงครับ มูลค่าของคอร์สนี้ผมกำหนดไว้ที่ 1,500 บาทครับ 2 ก็คือคุณจะได้เรียน Simulator Workshop Course ครับ ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเขียนสคริปต์และสร้าง map แนว Simulator ครับ โดยที่คุณจะสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องใช้ฟรีสคริปต์เลยครับผม ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยผมไม่ได้สอนแค่เขียนสคริปต์นะฮะ ผมสอนทุกอย่างเกี่ยวกับการทำ map เลยนะฮะ ตั้งแต่เรื่องของการสร้างเบื้องต้นนะครับ การทำ GUI เบื้องต้นอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ก็คือถ้าคุณเรียนคอร์สนี้จบเนี่ย คุณสามารถสร้าง map เป็นของตัวเองได้ map หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเป็น map ที่สามารถเล่นได้ด้วยนะครับ มูลค่าของคอร์สนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ 2,500 บาทครับ 3 ก็คือคุณจะได้เข้า Discord ของ Scripter School ครับผม ซึ่งใน Discord นี้คุณสามารถที่จะมาพูดคุยปรึกษา หรือมาสร้าง connection กับ Scripter คนอื่นๆที่เรียนจากผมได้ ปัจจุบันก็มีสมาชิกมากกว่า 350 คนแล้วนะฮะ และมีแค่ใน Discord นี้เท่านั้นนะครับที่คุณสามารถที่จะเข้าถึงผมโดยตรงได้นะฮะ มูลค่าของ Discord นี้ก็จะอยู่ที่ 500 บาทครับ และนอกจากนี้ก็จะมีอีกหลายอย่างเลยนะครับที่คุณจะได้จาก Scripter School ไม่ว่าจะเป็นบริการวิเคราะห์สคริปต์โดยตัวผมเอง และในอนาคตก็จะมีการสอนสดแบบออนไลน์ด้วยนะครับ และคุณก็จะได้เรียนคอร์สอื่นๆในอนาคตจากผมอีกเยอะเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ก็คือจ่ายแค่ครั้งเดียวแต่อยู่ได้ถาวรเลย แล้วก็จะได้อีกหลายอย่างที่จะมาในอนาคตนะฮะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันมีมูลค่ารวมกันมากกว่า 10,000 บาทนะครับ แต่ราคานี้ผมไม่ขายนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าทุกคนอาจจะยังเป็นนักเรียนอยู่นะฮะ ซึ่งรายได้ก็มีไม่ค่อยเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะขายในราคาแค่ 999 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันถูกกว่าราคาเต็มถึง 10 เท่าเลยนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับในอนาคตเนี่ยราคามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นตามนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รายละเอียดผมได้บอกไปหมดแล้วในคลิปแนะนำ Scripter School นะครับ ลิงก์จะอยู่ใน description นะครับ และถ้ามีคำถามใดๆเกี่ยวกับ Scripter School นะครับ ก็ให้ไปคอมเมนต์ในคลิปนั้นแหละ อย่าแอดผมมาส่วนตัวเพื่อที่จะถามนะฮะ เพราะว่าผมจะไม่ตอบและผมก็จะบล็อกไปด้วย เพราะถือว่าไม่เคารพกฎกันสำหรับใครที่พร้อมจ่ายจริงๆนะครับ ก็ติดต่อผมได้ที่ช่องทางในด้านล่าง description เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครไม่รู้จัก FPS นะฮะว่ามันคืออะไรนะฮะ ผมก็จะอธิบายสั้นๆนะฮะ แต่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ FPS เนี่ย เพราะว่า ใครที่เป็นเกมเมอร์นะฮะ ใครที่เล่นเกมเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีเวลาแบบ เกมคุณ lag เนี้ยนะฮะ แล้ว FPS มันขึ้นต่ำเนี่ยนะฮะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักผมจะอธิบายให้นะฮะ FPS เนี่ยมันย่อมาจาก frame per second นะฮะ เฟรมเนี่ยหมายถึงอะไร เฟรมเนี่ยมันคือภาพนะฮะ มันคือภาพนิ่งนะ อันนี้ผมจะอธิบายก่อนว่าวิดีโอเนี่ยหรือภาพเคลื่อนไหว หรือว่าเกมเนี่ยนะฮะที่เราเห็นในหน้าจอเนี่ยนะ มันก็คือภาพนะฮะหลาย ๆ ภาพมาต่อกัน มาต่อกัน แล้วก็ run ไปทีเดียวนะฮะ มันทำให้เห็นว่ามันเหมือนเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะฮะ มันทำให้เห็นเป็นพวกเกมอะไรพวกเนี้ยนะ ซึ่งไอ้ภาพนั้นนะเขาเรียกว่าเฟรมนะครับผมนะ per เนี่ยก็หมายถึงว่าต่อนะ second เนี่ยแน่นอนครับวินาที FPS เนี่ยหมายถึง frame per second หรือเฟรมต่อวินาทีนั่นเองนะ ก็คือใน 1 วิเนี่ยมันมีกี่เฟรมที่ run ไป มันมีกี่ภาพที่ run ไปใน 1 วิ มันหมายความว่ายิ่งถ้าเกิดว่าเฟรมเยอะเนี่ย ภาพที่ run ไปใน 1 วิก็จะเยอะตาม ทำให้เราเห็นว่าภาพมัน smooth มากนะฮะ ยิ่งถ้าเฟรมเยอะ โอเคเนาะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย FPS ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะฮะ มาตรฐานที่กำหนดว่าเกมจะไม่ lag เนี่ย ก็คือ 60 เฟรม per second นะฮะ หรือว่า 60 FPS นั่นเอง อันนี้คือเป็นมาตรฐานและว่าเกมไม่ lag นะฮะ เป็นมาตรฐานที่เราเห็นว่าภาพมันค่อนข้างจะ smooth นะ เออ นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะสำหรับ FPS ซึ่ง FPS เนี่ยนะครับ ทุกเกมมันน่าจะมีการตั้งค่าที่ทำให้บอกตัว FPS อยู่แล้วนะฮะ ว่าขณะนี้เนี่ย FPS มัน run ที่เท่าไหร่นะผมคิดว่าทุกเกมน่าจะสามารถ setting ให้มันโชว์ FPS ได้นะ แต่ว่าบางเกมมันก็ไม่มีโชว์นะฮะ ซึ่งหลายๆ คนที่เล่นเกมกันก็น่าจะรู้นะฮะว่าคุณต้องไปโหลดพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ MSI อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะฮะเพื่อเป็นตัวเพื่อใช้ในการบอก FPS นะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆอะไอตัวนั้นมันก็คือเราไม่สามารถที่จะไปปรับแต่งอะไรตามสไตล์ที่เราชอบได้ถูกต้องไหมฮะ เออ นะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยมาสอนทำตัว FPS ใน Roblox เองเลยนะฮะ เออ เพื่อที่ว่าเราสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะไอตัว FPS ตัวนี้นะครับ นะ ผมก็จะมาสอนทำเลยนะครับอ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเล่นเนี่ยนะครับ หรือว่าผู้เล่นเนี่ยไม่ต้องไปโหลด MSI มาเองนะฮะ ก็คือไม่ต้องโหลดอะไรเพิ่มเติมเลยนะ พอเข้า map เราก็มี FPS ให้โชว์อยู่แล้วเลยนะฮะ ก็แบบนั้นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนทำนะฮะ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เราอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องสคริปต์นะ เราต้องมาคิดเรื่อง GUI ก่อน โอเคนะครับผม เราต้องทำตัว GUI เพื่อที่จะโชว์ตัวเลข FPS ออกมาก่อนนะฮะ เราก็จะต้องทำใน Starter GUI นะครับ นะสำหรับใครที่ไม่เคยทำ GUI นะฮะ ยังไม่รู้วิธีทำ GUI ก็ให้ลองไปดูคลิปที่ผมเคยสอนทำ GUI ไปก็ได้นะฮะ ผมสอนละเอียดมากๆคลิปนั้น อยากให้ลองหาดูกันนะฮะ เมื่อไม่นานมาแล้วนี่เองนะฮะ เนาะ โอเคนะฮะ ก็เพิ่ม screen GUI มาก่อนเนาะ นะ แล้วก็ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะฮะว่าจะทำ GUI ยังไงของคุณก็แล้วแต่เลย แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมี GUI Object ที่จะสามารถบอกตัวเลขได้นะครับ ซึ่งแน่นอน Text Label นะฮะ Text Label อยู่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะ ทำแบบง่ายๆก่อนนะฮะ ก็คือผมสร้าง Text Label ขึ้นมาเลย ผมเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะฮะ ผมจะเอาไว้ตรงกลาง บนสุดนะฮะ จากนั้นผมก็จะ ทำการใช้ปลั๊กอิน ที่ชื่อว่า Unit Conversion นะฮะ แปลงจาก Offset เป็น Scale นะฮะ ไอ้ขั้นตอนนี้มันยังไม่เกี่ยวกับสคริปต์นะฮะ มันเกี่ยวกับการทำ GUI นะฮะ พอแปลงเป็น Scale แล้วนะฮะ ผมก็จะ text มันเล็กเกินไปนะฮะ ผมก็จะใช้ text scale ในการทำให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ ฟอนต์มันดูไม่ค่อยสวยนะฮะ ผมจะเปลี่ยนเป็น Fredoka One แล้วกันนะฮะ อาจจะลองเปลี่ยน text เป็น อย่างนี้ก็ได้นะฮะ 00 อะไรก็แล้วแต่คนเลยนะฮะ ก็คือให้มันเห็นว่ามันเป็นตัวเลขขึ้นมา เพื่อที่เราจะดูก่อนว่าตัวเลขเนี่ยมันเข้าไหมนะฮะ GUI มันเข้าไหม เอาประมาณนี้ก็ได้นะฮะ ลากออกมานะ เทคเนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยนะฮะว่าจะ ตัวนับ G FPS counter ของทุกคนเนี่ยอยากจะให้มันเป็นโชว์แค่ตัวเลขหรือเปล่า หรือถ้าอยากให้มันเป็นแบบนี้นะฮะ อยากให้มันขึ้นคำว่า FPS ด้วยก็แล้วแต่นะฮะ แต่ทุกคนเนี่ยก็ต้องไปทำการเชื่อม string อยู่ดีนะครับ ก็คือเชื่อมข้อความ นะ โดยการใช้จุด 2 จุด อันเนี้ยผมได้สอนไปแล้ว นะฮะ ใน episode ไหนไม่รู้ แต่ผมเคยสอนไปแล้วผมจำได้นะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่สอนอีกนะ เอาเป็นว่าผมจะใช้แค่ตัวเลขแล้วกัน นะ เพราะผมเห็นน้อยเกมมากเลยนะฮะที่ใช้คำว่า FPS แล้วก็ตามด้วยตัวเลขอะผมเห็นแต่ใช้ตัวเลขอย่างเดียวเลย นะ โอเค ทุกคนอาจจะ ปรับ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ในข้อความเนี่ย เป็นแบบนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ทุกคนเลย แต่ผมจะ ให้มันสีดำไปนะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องมี stroke นะฮะ ไม่ต้องมีกรอบ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นนะฮะ อย่าลืม unit conversion ให้กับ text label นี้ด้วย นะฮะ ผม unit conversion ไปแล้วนี่หว่า โอเคนะฮะ พอสร้าง GUI แบบไม่มีสคริปต์ได้แล้วเนี่ย นะฮะ เราก็ต้องทำให้มันทำงานได้กันแล้วนะฮะ ซึ่ง เราจะใช้สคริปต์ตัวไหนนะฮะ แน่นอน FPS เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Client เป็นหลักนะ มันเป็นเรื่องของผู้เล่นแต่ละคนนะฮะ ก็ลองนึกสภาพดู ถ้าเกิดคอมผู้เล่นเนี่ยแรงมากๆ เทียบกับคอมผู้เล่นที่ไม่ค่อยแรง FPS ใครจะเยอะกว่ากัน แน่นอนก็คอมที่ผู้เล่นที่คอมที่ผู้เล่นที่คอมดีดีกว่านะที่คอมแรงกว่า FPS ก็จะเยอะอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเซิร์ฟเวอร์นะฮะ มันเกี่ยวกับคอมของผู้เล่นเป็นหลักเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำที่ฝั่ง Client นะ เราก็จะเพิ่มไปเลยใน starter player script นะฮะ ก็เพิ่ม local script ไปนะโอเคนะ จากนั้นนะฮะ เราจะใช้ service นี้ในการทำนะ service นี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน service ที่ผมยกให้เป็น top 5 ของ service ใน Roblox เลยนะฮะ มันเป็น service ที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะฮะ แล้วก็เป็น service ที่ผมว่าดีมาก ๆ เลยนะฮะ service นั้นก็คือ run service นะฮะ run service นะเราก็จะเข้าถึง run service ก่อนนะฮะ เท่ากับเกมนะ ซึ่ง service นี้มันไม่ใช่ service ที่เราจะมาเข้าถึงได้ง่ายๆนะ จะเห็นได้ว่ามันไม่มี service เนี้ย run service เนี่ยไม่มีอยู่ใน Explorer นะฮะ เห็นไหมไม่มีเลย ไม่มี run service เลย เพราะว่ามันเป็น service ที่เป็นเขาเรียกว่า scriptable service นะ ก็คือ service มันก็คือ service ที่ต้องเรียกใช้ในสคริปต์เท่านั้นนะฮะ เราก็จะใช้ตัว get service ตัวนี้นะฮะในการเอา service ตัวนี้ออกมา จากนั้นก็ใส่ชื่อไปนะฮะว่า run service นะฮะ ผมจะอธิบายก่อนแล้วกันว่าไอ้ service นี้คืออะไร service นี้นะฮะมันเกี่ยวกับการรันนั่นเอง เอาง่ายๆ มันจะเกี่ยวกับพวกเฟรมนะฮะ พวก render step อะไรเงี้ย เวลาที่มัน render อ่ะ มันจะเกี่ยวกับเวลาที่มัน render เวลาที่เกมเรา render นะฮะ ก็แล้วก็เกี่ยวกับการ stimulation ไม่ใช่สิ การ simulation ของฟิสิกส์ในเกมนะ ก็คือการจำลองฟิสิกส์ในเกม หรือเอาง่ายๆก็คือการคำนวณของมันนั่นเองนะ เพราะว่าแน่นอนตัวฟิสิกส์ในเกมเนี่ยมันต้องใช้การคำนวณอยู่แล้ว และในการคำนวณนั้นน่ะแน่นอนมันก็ต้องใช้เวลานะฮะ ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย run service มันจะเกี่ยวกับเรื่องคำนวณฟิสิกส์ เกี่ยวกับเรื่องเวลานะ เกี่ยวกับเรื่องการรันอะไรพวกเนี้ยนะครับ จะเกี่ยวกับ run service หมดเลยนะฮะ แล้วก็จะ run service dot นะเห็นไหม event ต่างๆนะฮะ จะมีเยอะมาก step change render step heartbeat อะไรพวกเนี้ย ซึ่งแต่ละอันเนี่ยนะฮะ จะเป็นการรันเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการรันที่ต่างกันไป นะฮะ อันเนี้ยทุกคนอาจจะงง แต่ถ้าทุกคนไปอ่านใน documentation ของทาง Roblox นะฮะ ทุกคนจะเห็นมันจะมีตารางตารางหนึ่งที่บอกว่า heartbeat render step step อะไรพวกเนี้ย มันระยะเวลาต่างกันเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เอาง่ายๆมันคือการรันเหมือนกัน ทีนี้เราจะใช้อันไหน เราจะใช้ render step นะฮะ เพราะอะไร เพราะ render step เนี่ย มันเป็นการรันเกี่ยวกับการ render นะ ซึ่งมันก็คือการ render frame rate นั่นเองเนาะ เออ มันเกี่ยวกับตัว frame rate แล้วก็จะเลยจะใช้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ connect ไปกับฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะฮะ โอเค ทีนี้นะ ทีนี้ทำไมเราต้องใช้เป็น ผมอธิบายก่อน render step เนี่ย มันคืออีเวนท์ที่จะไอ้นั่น จะถูกยิงหรือว่าจะส่งสัญญาณ ก็ต่อเมื่อเฟรมมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ก็คือเวลาที่เฟรมเปลี่ยนหนึ่งครั้งเนี่ย ไอ้เจ้า render step ตัวเนี้ยก็จะทำงานนะฮะ ก็คือจะ fire นั่นเอง ก็จะถูกยิงนะฮะนะซึ่งไอตัว event เนี่ยนะครับ มันก็ให้เป็น delta time มานั่นเองเนาะ แล้วก็จะพิมพ์ไปว่า delta time นะ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวเลขนะ ตัวเลขนี้คืออะไร ตัวเลขที่มันให้มาเนี่ย delta time เนี่ย ก็คือระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะ ใครที่เรียนคณิตศาสตร์จะเข้าใจคำว่า delta คำว่า delta เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเออ นะฮะ ซึ่ง delta time ก็คือเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป เวลาอะไรล่ะ มันคือเวลาที่แต่ละเฟรมเนี่ยมันรันนะอ่ะก็คือ สมมุติว่าเฟรมที่แล้วรันไปแล้ว และเฟรมต่อมารันอีกไอเวลาระหว่างเฟรมที่แล้วกับเฟรมต่อมาเนี่ย มันห่างกันกี่วินั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าผมจะยังไม่เอาขึ้นมาในตัวป้ายนี้นะ ผมจะแค่เอาให้มันวอนออกมาก่อนใน output ละกัน เพื่อจะดูเฉยๆนะฮะ แล้วก็วอน delta time ไปนะแค่นี้น่าจะ work นะฮะ ก็กด play ได้เพื่อทดสอบนะครับ นี่นะฮะ ทุกคนจะเห็นว่ามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะทำไมมันขึ้นรัวมากๆ อ่ะก็เพราะว่ามันจะรันในแต่ละเฟรมไงฮะ เออ ไอ้เจ้าตัว render step เนี่ยมันจะถูกยิงในแต่ละเฟรม แล้ว1วิมันมีตั้งกี่เฟรมล่ะ มากกว่า 60 อีกนะฮะ มันก็เลยรัวมากๆอย่างนี้นะ และทำไมมันไม่ใช่เลข 60 อะไรพวกนี้ล่ะทำไมมันเป็นเลขแบบ 0.01 อ่ะ อันนี้คือเฟรมเหรอ อันนี้คือ frame rate เหรอ อันนี้ยังไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือเวลาที่แต่ละเฟรมเนี่ยมัน delay เท่าไหร่ เออ ในแต่ละเฟรมเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ นะฮะ มันก็เลยเป็นเวลาที่น้อยมากๆเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเวลานี้เยอะหมายความว่าอะไร หมายความว่าแต่ละเฟรมเนี่ย กว่ามันจะเปลี่ยนไปเฟรมต่อไป มันใช้เวลานานเยอะเยอะเท่านั้น ก็คือนานมากๆนะฮะ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเกม lag นั่นเอง โอเคนะครับผม ซึ่งเราตัวเลขเนี้ยเราไม่ได้ใช้ขึ้นมาโชว์แบบนี้หรอก นึกออกปะเพราะว่าผู้เล่นก็ <laughs> คงไม่เข้าใจว่าตัวเลขอะไรวะนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนแปลงให้มันกลายเป็น frame rate ที่เรารู้จักกัน วิธีการเปลี่ยนแปลงง่ายๆนะฮะ เอา1ไปหาร ทำไมต้อง1ไปหาร อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องคณิตศาสตร์ละ อันนี้ถ้าใครไม่อยากรู้นะฮะ ก็ข้ามไปเลย เพราะว่าผมอธิบายละเอียดนะ คือเราจะหาว่าใน1วิเนี่ยมันได้กี่เฟรม ถูกต้องไหมฮะ ไอ้ที่เราได้มาจาก delta time เนี่ย อันนี้คือใน1เฟรมมันใช้กี่วินะเราก็จะเปลี่ยนโดยการกลับกัน จาก1เฟรมใช้กี่วิ เป็น1วิใช้กี่เฟรม ก็คือเอา1ไปหาร มันคือส่วนกลับกัน อันนี้ใครเรียนคณิตศาสตร์จะเข้าใจดีนะฮะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเราเอา1ไปหารเนี่ย เอา1ไปหารด้วย delta time เนี่ย อันเนี้ยสิ่งที่ได้มาจากการคำนวณเนี่ยก็คือว่า1วิได้กี่เฟรมแล้วนะครับผม ก็คือ frame rate นั่นเอง เราก็จะมาลอง play กันดูนะฮะ นี่นะ จะเห็นได้ว่านะตัวเลขมันก็สมจริงตามที่เราเห็นแล้วนะฮะ ก็อยู่ระหว่าง 60ถึง50 นะ อันนี้ก็แล้วแต่คอมแต่ละคนเลยนะฮะ คอมผมมันไม่ค่อยแรงนะ มันก็เลยแบบมี 50 บ้าง มีตกไปบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็อยู่ในช่วง 60 นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะฮะ ก็คือเราจะเอาตัวเลขเนี้ยให้มันไปอยู่ในเจ้าตัว text label ที่เราทำไว้นะฮะ วิธีง่ายๆเลยก็คือเราจะเข้าถึง text label ตัวนี้ในสคริปต์นะฮะ แล้วก็เซตตัว text ของมันเนี่ยนะเซตตัว text ของมัน ให้เท่ากับเจ้าตัว 1 หาร delta time ที่เราได้มาอย่างนี้นะฮะ แต่ผมจะทำง่ายๆเลยก็คือผมจะลากสคริปต์นี้ไปไว้ใน text label เลยนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าถึงแบบง่ายๆนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันแล้วนะฮะ ผมก็จะเข้าถึง text label นะฮะ text label ไปเลยนะ อันนี้ผมเขียนสคริปต์ให้ดูเฉยๆนะฮะ จริงๆเนี่ยชื่ออะไรพวกเนี้ยคุณเปลี่ยนเองได้ตามใจชอบเลยนะ และคุณก็ไม่ต้องเขียนเหมือนผม 100%ก็ได้นะฮะ แค่ให้แบบให้เข้าใจคอนเซปต์อะแล้วคุณก็เอาไปเขียนของคุณเองนะ เออ มันจะดีกว่า ก็คือ script.parent นะฮะ พอได้ text label มาแล้ว ก็ง่ายๆเลยนะ เราก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็คือ text label text นะฮะ ให้เท่ากับตัวนี้ไปเลยนะ ทีนี้เราก็มาลองกด play กันนะฮะ นี่ฮะ จะเห็นได้ว่ามันรัวมากๆ รัวไม่พอ เลขมันเป็นแบบนี้อีก มันแปลกๆนะฮะ มันทศนิยมเยอะเกินไป และมันก็รัว แล้วเราก็ดูไม่ออกนะฮะ วิธีการแก้นะฮะ ทศนิยมมากเกินไปเนี่ย วิธีการแก้อ่ะผมให้คิดก่อนว่าจะทำยังไง โอเคนะฮะ ผมก็จะเฉลยเลย ก็คือการปัดทศนิยมนั่นเองนะ ง่ายๆเลย ซึ่ง Roblox เนี่ยเขาก็มีคำสั่งที่จะปัดทศนิยมให้คุณแล้ว นะฮะ ก็คำสั่งนั้นก็คือนะผมก็จะปัดทศนิยม ปรับ frame rate ตรงเนี้ยให้มันเป็นเลข เป็นแบบหลักหน่วยหลักสิบอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่ให้มันมีทศนิยม ก็จะใช้ math.floor นะฮะ แล้วก็จะย้ายไป อยู่ใน math.floor สิ่งที่ math.floor จะทำนะฮะ ก็คือปรับทศนิยมให้คุณ นะ และคุณก็จะได้เป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มออกมา นั่นเอง ก็คือเป็นตัวเลขที่ไม่มีทศนิยม นะ ถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงนะ ก็คือมันจะมีอีกอันหนึ่งใช่ไหม การปัดทศนิยมเนี่ย หาดูก่อนนะฮะ math.round กับ math.floor นะฮะ ต่างกันยังไง นะ ต่างกันยังไง math.round เนี่ย มันจะปัดทศนิยม ให้เป็นจำนวนเต็ม ก็เหมือนกับ floor นั่นแหละครับ แต่ round เนี่ย มันก็คือมันจะคิดนะฮะ ว่าจะปัดลงหรือปัดขึ้น นะ ถ้าเกิดว่าทศนิยมเนี่ย มันมากกว่า 5 มันก็จะปัดขึ้น แต่ถ้าทศนิยมน้อยกว่า 5 มันก็จะปัดลง เข้าใจไหมฮะ ประมาณนั้น มันเหมือนสิ่งที่เรียกว่าค่าประมาณ ในทางคณิตศาสตร์นะฮะสำหรับเรา แต่สำหรับ FPS นะ ผมแนะนำให้ใช้ floor floor เนี่ย มันก็จะปัดลงอย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะมีทศนิยม เยอะแค่ไหนก็ตาม .999999 เนี่ย มันจะปัดลงอย่างเดียวเลยนะฮะ มันจะไม่สน เนาะ ที่ผมแนะนำให้ใช้ math.floor เนี่ย เพราะว่า FPS เนี่ย นะฮะ สมมุติว่า FPS จริงๆของผู้เล่น มันคือ 59.5 มันคือ 59.5 แล้วคุณใช้ math.round เนี่ย มันจะปัดไปเท่าไหร่ 59.5 มันจะปัดไป 60 ซึ่ง FPS จริงมันน้อยกว่า นะ มันจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ เออ มันเหมือนหลอกผู้เล่นว่า FPS เยอะ นะ แต่ถ้าใช้ floor เนี่ย ไม่ว่า FPS คุณจะ .999999 เท่าไหร่อ่ะ มันก็จะปัดลงอย่างเดียวเลย ก็คือ ไม่หลอกผู้เล่นละ นะฮะ เออ มันคือ FPS จริงเลย ประมาณนั้น อันนี้ในความคิดผมนะ แต่ถ้าใครจะใช้ราวก็แล้วแต่ นะ แต่ผมจะใช้ floor จากนั้นก็ play เลยครับ ง่ายๆ นี่นะฮะ มันก็จะหายไปแล้ว ไอ้พวกทศนิยมน่ารำคาญทั้งหลายนะฮะ ก็จะเหลือแค่ตัวเลขหลักสิบ เนาะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันรัวมากๆ ดูไม่ออกเลย และบางทีเนี่ยมันมีตกไป 50 ตกไป101อะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็จะแก้ นะ ทุกคนจะแก้ยังไงก็แล้วแต่ ทุกคนอาจจะให้มัน wait สักแป๊บหนึ่งก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำวิธีนั้น ผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งที่ดีกว่านะฮะนะครับ ซึ่งวิธีนี้คุณไม่ต้องใช้อีกต่อไปสำหรับ render step แล้วก็มา connect แบบนี้คุณไม่ต้องทำแบบนั้นอีกต่อไป สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือสร้าง loop มาตัวหนึ่ง ผมจะใช้ loop while แล้วกันนะฮะ ใครจะใช้ repeat ก็แล้วแต่ แต่ผมจะใช้ while while to do นะฮะ สร้างเป็น loop infinity เลยนะฮะ จากนั้น เราก็จะให้มัน wait สัก 1 วินะฮะ ก็คือเราอยากจะให้มันมี delay สักเท่าไหร่ล่ะไอตัวเนี้ย ตัวนับ FPS เนี่ย แล้วแต่คุณเลยนะ แต่ผมจะใช้ 1 นะ ก็ให้มัน wait ไป 1 วิ จะใช้ wait อย่างเดียวก็ได้นะฮะ หรือว่าจะใช้ task.wait ก็ได้นะฮะ ไม่ต่างกัน แต่ task.wait เนี่ย มันจะเป็น 1 วิที่เป็น 1 วิแบบแม่นยำกว่า ก็คือเป็น 1 วิที่แท้จริง นึกออกปะเพราะว่า wait เนี่ย ถ้าเราใส่เลข1ไปอ่ะ มันไม่ใช่ 1 วิจริงๆหรอก มันอาจจะเป็น 1.1 1.2 อะไรก็ได้นะฮะ เออ มันจะมีเศษเล็กน้อย แต่ถ้าใช้ task.wait เนี่ย มันจะเป็น wait ที่แม่นยำกว่านะฮะ ผมจะใช้แบบนั้นแล้วกัน จากนั้นนะฮะ เราจะใช้ตัวนี้ ก็คือ event run service render step เนี่ย เหมือนเดิมเลยนะฮะ เพียงแค่ว่าเราจะใช้คำว่า wait นะ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือมันจะทำการ wait จนกว่าเฟรมจะเปลี่ยนเป็นเฟรมต่อไปเนาะ มันจะ wait นะฮะ จนกว่าเฟรมจะเปลี่ยน แล้วสิ่งที่มันจะให้กลับมา สิ่งที่มันจะ return กลับมา ก็คือ delta time นั่นเองฮะ ก็คือว่าไอ้ระหว่างที่มัน wait เนี่ย จนกว่าเฟรมต่อไปจะเปลี่ยนเนี่ย มัน wait มากี่วินะ มัน wait มาเป็นวินาทีเท่าไหร่ อะไรเงี้ย wait มานานเท่าไหร่ มันจะให้เวลากลับมา นะ เอาง่ายๆมันก็คือ delta time ที่มันจะให้กลับมา ผมก็จะ local ไว้ก่อนเลย ว่า delta time เท่ากับตัวนี้นะฮะ โอเคเนาะ จากนั้นนะฮะ เอามาเลย copy มาวางเลย text label text math for 1หาร delta time ไออันเก่าลบไปได้เลย แค่นี้นะ แค่นี้เลย วิธีแก้จบนะ ก็กด play ไปนะครับ นี่นะฮะ เห็นได้ว่ามันก็เห็นไหม มันไม่รัวแล้วนะฮะ ซึ่ง FPS ที่ขึ้นมาเนี่ย ตัวเลขเนี่ย มันก็เป็นไปตามแต่ละคอมของคุณเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่า frame rate ของผมมันค่อนข้างสวิง เพราะว่าผมอัดวิดีโอใน OBS นะฮะ มันก็เลยแบบไม่เสถียรเท่าไหร่ เนี่ยบางทีมัน 70 อันนี้ไม่เกี่ยวกับสคริปต์ที่ผมสอนนะ อันนี้มันคือแล้วแต่คอมแต่ละคนเลยนะฮะ ถ้าคอมคุณแรงมันก็ FPS ก็จะเยอะนะ ถ้าคอมคุณไม่แรงเนี่ยนะ FPS ก็จะน้อย นะครับผม แต่สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะ ไอสคริปต์ตัวเนี้ยคุณสามารถปรับปรุงได้ให้มันสั้นลง ทำยังไง เอา task.wait มานะ มาแทนที่ true นะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็คือมันจะ loop เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมี delay แต่ละ loop เนี่ย1วินาทีนะ ทุกคนอาจจะใช้ 1 วิ หรือว่าอาจจะใช้ 0.5 วิก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ผมจะลอง 0.5 วิแล้วกันนะแบบนี้อาจจะดูดีกว่าก็ได้นะฮะสำหรับผมนะครับผมก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนทำระบบนี้ไว้ในเซิร์ฟเวอร์ไว้ใน map ของคุณจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นระบบเล็กๆ แต่ว่ามันทำให้ผู้เล่นเนี่ยเห็นว่าเราใส่ใจกับผู้เล่นนะเพราะผู้เล่นไม่จำเป็นต้องไปโหลด MSI มาเพื่อดู frame rate ของ map ที่เล่นนะฮะ ก็คือผู้เล่นดูได้จาก frame rate ที่เราทำให้เลยนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทาง Roblox เนี่ยเขามีตัวนับ frame rate ให้แบบเนี้ยของเขาอ่ะมีให้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ผมมาสอนทำเองเลยนะฮะนะแล้วก็คุณจะปรับแต่งยังไงให้มันสวยก็ได้นะฮะไอตัวบอก frame rate เนี่ยนะของผมที่มันดูไม่สวยเนี่ยเพราะว่าผมสร้าง GUI ไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าใครที่สร้าง GUI เก่งๆนะผมบอกได้เลยคุณทำมาแบบสวยแน่นอนตัว FPS Counter นะฮะแล้วก็เป็นระบบที่ง่ายนะดูไม่กี่บรรทัดเอง6บรรทัดเองนะฮะเอาจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่6บรรทัดด้วยแค่4บรรทัดนะฮะที่จำเป็นจริงๆอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันแค่การเข้าถึงนะฮะแค่การ local อ่ะมันไม่ค่อยเกี่ยวหรอกถ้านับจริงๆนะแค่4บรรทัดนะฮะก็ง่ายมากๆนะแต่ที่คลิปนี้มันยาวเพราะว่าผมสอนละเอียดไงนะฮะตามสไตล์ผมนะคือผมสอนละเอียดมากๆนะฮะแล้วในคอร์สใน Scripter School ของผมเนี่ยผมสอนละเอียดกว่านี้อีกผมบอกเลยผมสอนละเอียดแบบโอ้โห ยาวอะในแต่ละบทเรียนที่ผมสอนนะมัน1ชั่วโมงขึ้นไปอะอย่างต่ำอะนะมันประมาณ1ชั่วโมงนะมีบางบทเรียนที่มันแบบยากอะผมก็สอนแบบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรเงี้ยต่อบทเรียนนะซึ่งในคอร์สผมตอนเนี้ยรวมกันผมไม่รู้ว่ากี่ร้อยชั่วโมงแล้วนะแต่มันเยอะมากจริงๆอะนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับระบบนี้นะฮะอยากให้ทุกคนมีติดแมปไว้กันมากๆเลยนะฮะผมก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะฮะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของผมได้นะฮะมีคลิปที่มีสาระแบบนี้ทุกคลิปเลยในช่องผมในช่องผมมีแต่คลิปที่มีสาระนะฮะก็ไปหาดูกันได้ผมได้สอนไว้หลายอย่างมากๆนะฮะและถ้าใครเขียนสคริปต์ไม่เป็นนะฮะผมก็ได้สอนทำคลิปสอนฟรีๆไว้แล้วนะฮะวิธีการเขียนสคริปต์จากเบื้องต้นเลยนะจากศูนย์ถึงแบบเขียนเป็นเลยนะฮะผมได้ทำบอกไว้หมดแล้วนะฮะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะฮะผมก็อยากให้ทำระบบอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับ